จะบอกอะไรให้นะ ผมนี่หล่อสุด ๆ แถมยังมีเสน่ห์ดึงดูดสาว ๆ สุด ๆ ไปเลย อาจจะคิดว่าหล่อแล้วมันไม่ดียังไง แค่พวกคุณน่ะไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วมันน่ารำคาญแค่ไหน เฮ้อ นี่ฉันเปลี่ยนเบอร์วีแชทไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไงยังมีสาว ๆ ตามแอดมาอีกแล้วเนี่ย ใครหลุดเบอร์ฉันไปอีกเนี่ย พวกนั้นก็แค่ชอบหน้าตาของฉันเนี่ยถ้าบังเอิญไปเจอกันข้างถนนมีหวังได้โดนจับตัวไป หรือโดนไล่โดนใส่ยานอนหลับแหง ๆ บางครั้งผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีชีวิตใหม่มันอาจจะมีอะไรต่างไปไหมนะ หรือมันน่ารำคาญแบบนี้เหมือนกัน แล้วผมก็ตายก็แอบน่าเบื่อเหมือนกันนะ ที่ต้องตายรถบรรทุกเนี่ย ที่หนักกว่านั้นดูเหมือนว่าผมจะไม่ตายไปจริง ๆ ซะด้วย โดนส่งมาโลกใหม่อีกต่างหาก โอ้ย แล้วฉันที่อุตส่าห์ข้ามโลกมาอย่างน่าสงสาร ต้องมาเจอคนหล่อแถมมีเสน่ห์แบบตัวเองอีกด้วยละเนี่ย เอ๋ อย่าบอกนะนี่คือคนที่ฉันจะเข้าไปสิงสู่ เสื้อผ้ายับยุยี่ไปหมด แถมยังมีรอยยิ้มโง่ๆอยู่บนหน้าอีก แถมแต่นี่หน้าเหมือนฉันเลยนี่ หรือนี่จะเป็นตัวฉันอีกที่อยู่บนโลกนี้กัน หรือนี่มันความทรงจำของเจ้านี่ คนคนนี้มีชื่อเดียวกับฉัน เซี่ยหยาน เป็นลูกของเจ้าหน้าที่ทางการจากหมู่บ้านเล็กๆในอาณาจักรหาน และในฤดูใบไม้ผลิหนึ่งเขาได้พบกับหญิงสาวผู้งดงามนามว่าฉิงจินซี ฉิงจินซี ด้วยความรักของเขาที่มีด้วยความรักของเขาที่มีต่อเธอ เขาติดตามเธอไปยังสำนักโม่ถวงที่ห่างไกล หลังจากนั้นเขาได้ตกหลุมรักชนบทและลีลาเรื่องบนเตียงของฉิงจินซีจนก่อให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี่ ต้องขอบคุณการฝึกฝนของฉิงจินซีที่มีทั้งกลางวันกลางคืนในที่สุดเซี่ยหยานก็เริ่มอ่อนแอลง แต่ก็ยังยินยอมทำตามฉิงจินซีทุกคำขอร้อง จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้นอนหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก นี่มันชัดเจนเลยไม่ใช่เหรอว่าเป็นกับดัก นังนั่นมันต้องเป็นผู้ฝึกตนสายมารที่มาดูดพลังชีวิตของเจ้านี่อยู่แน่ นายหญิงคะ เจ้าเด็กนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เขาน่าจะหมดลมหายใจไปแล้วค่ะ แต่นายหญิงรอบนี้เลือกมาได้ไม่คุ้มเลยนะคะ ถึงหมอนี่มันจะหล่อก็เถอะ แต่มันโง่มาก ตรงไปตรงมา ไม่มีตรงไหนเหมาะกับนายหญิงเลยนะคะ เจ้าจะไปรู้อะไรเย่หรู เขาน่ะมีร่างกายที่เปี่ยมด้วยพลังชีวิต ยากจะปานพบได้อีกในรอบร้อยปี ถ้าเกิดเขาได้ฝึกฝนแล้วก็ เขาต้องบรรลุถึงจุดที่ยากทัดเทียบทัดเทียบแน่ ถ้าหมอนี่ไม่ได้โดนเลี้ยงมาแบบใช้ไข่ในหิน เขาคงจะโดนสำนักใหญ่ทั้งหลายดึงตัวไปเป็นลูกศิษย์เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ข้าได้ใช้วิชาลับฝึกฝนเคียงคู่เพื่อดูดพลังชีวิตของเขามาแล้ว เมื่อไหร่ที่ข้าสกัดพลังชีวิตของเขาออกมาจนหมด จนวิญญาณของเขาแตกสลาย ข้าก็จะยึดครองพลังของเขาได้ทั้งหมดตามแผนของข้า ถ้าเขายังไม่ตายแปลว่าร่างกายนี้ยังโดนดูดพลังออกมาไม่หมด และข้าก็จะดูดพลังออกมาอีก แต่ถ้าเขาตายข้าจะได้ทิ้งร่างมันไปซะ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย ขอเถอะ แล้วฉันจะไปรอดได้ไง ฉันคงยังไม่ถูกจับได้ใช่ไหมเนี่ย เออ มาลองดูซิว่าเจ้าของร่างกายที่นี่ควรจะพูดกับฉิงจินซีว่าอะไร ยอดรัก เจ้ากำลังทำอะไร ข้าเพิ่งได้ยินว่ามาจากเย่หรูว่าท่านไม่สบาย ข้าจึงมาเยี่ยมท่าน ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่าท่านสบายดี ข้าคงสงบใจได้เสียที ตอนนี้ท่านเจ้าสำนักเรียกตัวข้าไปนิดหน่อย ท่านพักผ่อนให้สบายเถอะนะ ข้าจะกลับมาคืนนี้แล้วให้รางวัล อะอะ โอเค นายหญิง ที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้ ไม่ต้องกังวลไป เขาไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เขาน่ะอ่อนต่อโลกสุดๆ ไม่เคยโกหกข้าสักครั้ง ถ้าร่างกายของเขายังเหลือพลังอยู่ ข้าก็แค่ต้องเอามันมาอีกไม่กี่ครั้งก็เท่านั้นเอง โชคดีนะเนี่ยที่ทักษะการแสดงของฉันมันสุดยอด ฉันคงรอดไปรอดตัวไปได้ในช่วงนี้ ความทรงจำแทบจะรวมเข้ากันแล้วล่ะนะ แต่ไอ้เจ้าของร่างนี่มันสิ้นหวังจริงๆ นอนอยู่ตั้งนานไม่ได้มีข้อมูลอะไรดีๆเลย ตอนนี้ฉันรู้แค่ว่าในโลกนี้ความแข็งแกร่งของวรยุทธ์คือสิ่งสำคัญที่สุด และนอกจากคนทั่วไปยังมีพวกฝึกตนที่บินไปด้วย ผู้ฝึกตน แบ่งเป็นสามระดับชั้นใหญ่ แต่ละ ชั้นยังมีเก้าชั้นย่อย ตั้งแต่พลังที่ได้รับมาพลังภายในระดับสวรรค์ แต่เจ้าของร่างไม่รู้จัก ระดับชั้นอื่นๆแล้ว ถึงตอนนี้ ฉันจะหลอกนางแพทยานั่นได้ แต่นางนั่นต้องมาดูดพลังชีวิตอีกแน่คืนนี้ ฉันคงต้องรีบเก็บข้าวของหนีซะแล้ว ไม่งั้นไม่รอดแน่ หวา บ้าเอ๊ย เอวก็ปวดขาก็ชาไปหมด ไอ้ร่างนี่มันอ่อนแอเกินไปจริงๆ อย่าบอกนะ ถ้าฉันหนีไปไม่รอด ฉันจะต้องตายคาเตียงกับนางแพทยานั่นคืนนี้ ไม่มีทางรอดเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาจากต่างโลก ได้ท่าพิเศษทักษะของโกงระบบหรืออะไรแบบนั้น ของโกงของฉันอยู่ที่ไหน ข้าอยู่นี่ ระบบดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะใช้มันได้